Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast แรงสุดขั้ว สุทินเพื่อไทย ตะเพิดประยุทธ์ ลาออกเถอะ ถ้าถึงขนาดต้องลดตัวอ้อนวอนอนุทิน สุทินเผย เพื่อไทยจัดกำลัง 30 สส.ซักฟอกรัฐบาล หยัน บิ๊กตู่ รู้ชะตาชีวิต ลดตัวอ้อนวอนพรรคช่วยประคองสภา ชี้ช่องไขก๊อก ก่อนหน้าแหกถูกโหวตคว่ำ ดักคอขู่นับองค์ประชุม เหมือนประจานตัวเอง ขัดรัฐธรรมนูญนายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อม และประเด็นของพรรคเพื่อไทย ที่จะใช้ในการอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ว่า ประเด็นที่จะใช้อภิปรายเป็นไปตามญัตติที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้ยื่นไป ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การทุจริต การปฏิรูปการเมือง และเหมืองทองอัครา สำหรับสส.ที่จะขึ้นอภิปรายของพรรคเพื่อไทยมีประมาณ 30 คน ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นทั้งหมดคือ 45 คน เมื่อถามถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขอความร่วมมือให้พรรคร่วมรัฐบาลช่วยกันรักษาองค์ประชุมสภา ถือเป็นการสะท้อนในทางการเมืองหรือไม่นายสุทินกล่าวว่าเป็นการสะท้อนว่าระดับความเป็นเอกภาพของรัฐบาลแย่มาก และอยู่ในช่วงที่คุยกันไม่ได้แล้ว ถึงขั้นนายกต้องเอ่ยปากขอเอง ทั้งที่เรื่องการรักษาองค์ประชุมเป็นเรื่องระดับวิปเมื่อถามถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการเอ่ยปากของนายกให้รักษาองค์ประชุมสภาเป็นสัญญาณถึงการใกล้สิ้นสุดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นายสุทินกล่าวว่าก็มีส่วนและสามารถคิดได้ เพราะนายกเองอาจจะคิดว่าเวลาและความเข้มแข็งเหลือน้อยลงทุกทีจึงมองไปไม่ไกลและขอให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้เมื่อถามว่าช่วงใดเป็นช่วงที่รัฐบาลบอบบางและอ่อนแอที่สุด นายสุทินกล่าวว่าอย่างที่เรารู้กันว่าช่วงเวลาอันตรายนั้นคือเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2565 ทั้งนี้ปัญหาองค์ประชุมไม่สามารถแก้ไขได้ เมื่อเสนอให้นับองค์ประชุมก็ล่มทุกครั้ง สมัยประชุมสภาครั้งหน้าหากเปิดมาก็คงล่มอีกเหมือนเดิม ถือว่าจบแล้ว เพราะสภาไม่สามารถเดินต่อไปได้ ถ้าจะยุบสภากฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ยังทำไม่เสร็จ ดังนั้นจึงมีทางเดียวคือนายกลาออก หากไม่ลาออกแล้วถูกยกมือโหวตคว่ำในสภาก็จะยิ่งแย่ แต่หากนายกเร่งรีบออกกฎหมายลูกให้เสร็จทัน ก็สามารถใช้ทางออกโดยการยุบสภาได้ เมื่อถามถึงกรณีที่ฝ่ายรัฐบาลขู่จะนับองค์ประชุมในสภาวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์นี้ นายสุทินกล่าวว่าฝ่ายรัฐบาลสามารถขอนับองค์ประชุมได้ แต่ก็จะเป็นการประจานตัวเอง เพราะฝ่ายค้านอยู่ครบ แต่รัฐบาลอยู่ไม่ครบ ใครขอนับก็ถือว่าขายหน้าตัวเองและการอภิปรายตามมาตรา 152 เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ให้ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ หากฝ่ายรัฐบาลทำให้องค์ประชุมล่ม อาจจะมีปัญหาต่อการขัดขวางรัฐธรรมนูญได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ